นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอโอกาสท่านพระอาจารย์อนันต์ อกิญจโน พระอาจารย์สมชายและเพื่อนสม สหธรรมิกทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ ที่ทุกเราทุกคนที่อยู่ที่วัดมาบจันทร์แห่งนี้ แล้วก็ที่ได้ร่วมปฏิบัติธรรมออนไลน์อยู่ที่บ้าน ทั้งในเมืองไทยและก็ต่างประเทศ อาตมาก็ขอเจริญพร กับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมเข้าปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกุศล กับทุกๆคน ทั้งที่อยู่ที่วัด ที่วัดมาบจันทร์ และก็ที่อยู่ที่บ้าน ที่ได้สละเวลาส่วนตัว ของทุกคนนะ ที่จะใช้ในกิจการทางงานทางโลกเนี่ย มาร่วมปฏิบัติธรรมออนไลน์กับทางวัดมาบจันทร์ ที่พวกเราได้มาร่วมปฏิบัติธรรม ในครั้งนี้หรือในครั้งก่อนๆนั้นก็เพราะว่า พวกเรามีศรัทธา ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาในคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชาและท่านพระอาจารย์อนันต์ พวกเราจึงได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำตลอด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ การที่พวกเราจะได้เข้ามาปฏิพันธ์หรือ หรือได้มา มีความศรัทธาในคำสั่งสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบวรพระพุทธศาสนาหรือครูบาอาจารย์นั้น ก็เพราะว่าเราได้มีการได้มีบุญสัมพันธ์กันเนาะ ได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนามานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วนะ ถ้าคนที่ไม่มีบุญกุศลสัมพันธ์ไม่มีบุญสัมพันธ์กันมาไม่เคยทำบุญร่วม กันมาเลยกับพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าได้ยินฟังคำสั่งสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะหรือครูบาอาจารย์ท่านใดเนี่ย คนคนนั้นก็จะไม่รู้สึกศรัทธานะ ไม่รู้สึกเลื่อมใสนะ ก็มาพูดถึงการปฏิบัติของพวกเรานะในปัจจุบัน ที่มานั่งสมาธิ เดินจงกรมสวดมนต์ สวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น เพราะเราเห็นคุณค่านะของสิ่งเหล่านี้นะโยม เห็นคุณค่าของการเจริญสตินะทำให้จิตใจสงบเยือกเย็นนะนะ มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในในการดำเนินชีวิตนะสืบต่อไปนะสิ่งเหล่านี้จะสะสมอยู่ในจิตของเราในสิ่งที่เราทำทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นการมาทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดมับจันทร์นะการได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้ฟังเทศพระเทศพระธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์อนันต์ทุกๆวันสิ่งเหล่านี้ก็จะสมสะสมอยู่ในจิตของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนอื่นเอาไปไม่ได้จากเรา ทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นภายนอก เมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะทิ้งมาที่โลกนี้ ไม่สามารถเอาไปในภพภูมิภายภาคหน้าได้ แต่สิ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรมที่เราทำอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นทรัพย์ภายใน เป็นสิ่งที่เราจะนำไปติดตัวไปทุกภพทุกชาตินะ ตราบที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดนะ ในวัฏสงสารนี้ตราบจนที่สุดแห่งทุกข์ที่เราทำให้ถึงคือถึงพระนิพพาน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพวกเราทุกคน แต่ตราบใดที่เรายังไม่ไปถึงถึงจุดนั้น เราก็ต้องพยายามขนขวาย แสวงหาคุณความคำดีใส่ตัวทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา ทำให้เป็นปกตินิสัยเป็นประจำ สิ่งเหล่านี้ก็ติดตัวเราตลอดไป เราไปเกิดใหม่ไม่พบภูมิใหม่เราก็จะทำสิ่งเหล่านี้ใหม่นะไปทำทานใหม่ไปรักษาศีลใหม่ไปเจริญจิตภาวนาใหม่ไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นกรรมที่ดีนะ ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเรา สิ่งที่เราจะได้รับในภายภาคหน้าก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นกรรมที่ดี เราจึงต้องสะสม กรรมเหล่านี้ให้มากๆขึ้นยิ่งมากเราก็ยิ่งได้ประโยชน์มากนะ ได้พบกับสิ่งที่ดีได้กัลยาณมิตรได้เจอครอบครัวที่ดีได้คนที่ดี เราจึงต้องมาขนขวาย นะนั่งประพฤติปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ให้มากเพราะในปัจจุบันนี้กิจการทางโลกเนี่ยทำให้เราใช้เวลากับการทำงานการอยู่ในครอบครัว เราทำงานแล้วก็ใช้เวลาเพราะเราต้องแสวงหาทรัพย์ในการดำรงชีพแต่เราก็มีศรัทธานะมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในคำสั่งสอนก็จะสละเวลาของเรา มาประพฤติปฏิบัติธรรมออนไลน์หรือว่ามาทำที่วัด และหลังจากที่เราหมดคอร์สปฏิบัติปฏิบัติธรรมนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำต่อทำต่อไป อาจจะทำที่บ้านนะหลังจากการทำกิจการงานเสร็จตอนก่อนนอนก็อาจจะมีการไหว้พระสวดมนต์สั้นๆนะ จะเดินสมาธิกำหนดพุทโธพุทโธกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้จิตเป็นสมาธินะอาจจะเป็นห้านาทีบ้างสิบนาทีบ้างนะตามกำลังที่เราสามารถทำได้นะหรือบางคนทำเก่งแล้วก็อาจจะทำถึงครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้ แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเรากำลังไม่ถึงเนี่ยอาจจะนั่งสักสิบนาทีก่อนก็ได้นะแต่สำคัญคือทำให้เป็นนิสัยทำให้ทุกวันให้เป็นปกติ วันไหนถ้าเราไม่ทำปุ๊บเหมือนจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะอาจจะยังไม่อยากนอนต้องตื่นขึ้นมากำหนดลมหายใจก่อนหรือตอนเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บลุกจากที่นอนก็ กำหนด จิตเป็นพุทโธธัมโมสังโฆก่อนก่อนที่จะลุกออกไปทำกิจการงานต่างๆไปทำงานเนี่ยสิ่งนี้ก็จะเป็นนิสัยเป็นปัจจัยของเราให้เรามีจิตใจสงบเยือกเย็นนะถ้าเกิดปัญหาในการทำการงานกิจการงานต่างๆเนี่ย เราก็มีสติปัญญานะมีสติรู้รู้ว่าอ๋ออันนี้เกิดปัญหาแล้วเราจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรก็ กำหนดที่ลมหายใจพุทพุทโธพุทโธก่อนหรือถ้าเกิดมีอารมณ์โทสะนะมีเกิดการโมโหจากการพบปะผู้คนการทำงานร่วมกับบุคคลมากนะก็จะเกิดมีอารมณ์มากๆถ้าเราก็กำหนดใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ได้นะในการกำหนดหายใจให้เป็นพุทโธธัมโมสังโฆก่อนนะให้จิตใจสงบเยือกเย็นแล้วเราก็สามารถคลี่คลายแก้ปัญหาต่างๆในการทำงานได้นะ ดังนั้นเนี่ยในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีประโยชน์มากนะทั้งในชีวิตปัจจุบันนะชีวิตประจำวันการทำการงานหรือแม้แต่การทำจิตให้สงบเป็นสมาธิถ้าเรานั่งสมาธิดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากำหนดเห็นสิ่งรอบๆข้างเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะเราเกิดมาแล้วนะเจริญเติบโต ทำการงานนะเราก็จะแก่นะอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงนะวันหนึ่งอาจจะเกิด โรคภัยไข้เจ็บนะซึ่งเป็นเรื่องธรรมดานะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคนู้นบ้างโรคนี้บ้างนะเพราะชีวิตเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงเนาะเราอาจจะมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้แต่ในภายภาคหน้าเนี่ยปีหน้าสองปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะดำรงอยู่หรือเปล่านะอาจจะเกิดโรคร้ายหรืออาจประสบอุบัติเหตุดังนั้นเนี่ย เราก็จะต้องดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนาะการไม่ประมาทคืออะไรคือขนขวายในการทำบุญกุศลให้มากๆนะด้วยการทำบุญตักบาตรนะการรักษาศีลห้าให้มั่นคงนะการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยคือการสั่งสมบุญกุศลและตั้งตนให้อยู่ในความไม่ประมาทเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงนะถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นทรัพย์ภายในเราสามารถนำไปใช้ในภายภาคหน้าได้ทั้งในภาคในชาติปัจจุบันเมื่อในอนาคตเนี่ยเมื่อเราแก่เฒ่าหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือผจญ ภัยอันตรายต่างๆเนี่ยเราก็จะนึกถึงบุญกุศลที่เราทำไว้สะสมไว้นะจิตก็จิตจิตที่เบิกบานจิตที่สงบนะถ้าถึงคราวที่เราจะต้องละโลกนี้ไปจากโลกนี้ไปเนี่ยบุญกุศลที่เราสะสมไว้มากๆเนี่ยจะผุดขึ้นมาถึงใจเรานะให้ใจเราเป็นกุศลไม่เกรงกลัวต่อความตายนะที่เผชิญอยู่ข้างหน้าถ้าเราเป็นป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเมื่อจิตดับไปเนี่ยสุคติก็เป็นอันหวังนะได้เป็นได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิได้เป็นสวรรค์นะชั้นสูงๆหรือว่าตามกำลังบุญกุศลที่ที่เราได้บำเพ็ญเอาไว้นะถ้าได้เกิดมาเกิดอีกเป็นมนุษย์เราก็จะได้เจอกับพระพุทธศาสนานะได้เจอกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้เกิดในครอบครัวสัมมาทิฏฐิมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปยิ่งขึ้นนะเท่าที่กล่าวมาเนี่ยก็เห็นว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็น และทุกคนที่ได้อยู่ณที่นี้แล้วก็ที่ได้ร่วมปฏิบัติธรรมออนไลน์ทางบ้านเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะได้สั่งสมบุญกุศลได้สั่งสมทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์ที่ นำไปใช้ได้เมื่อเรา ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกดังนั้นก็อาตมาก็ขอ อนุโมทนาบุญกุศลกับทุกๆท่าน ที่ได้สละเวลามาร่วมปฏิบัติธรรม นะได้มาฟังพระเทศนาของท่านพระอาจารย์อนันต์นะได้ร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้า วัดเย็นกับคณะสงฆ์ที่วัดมาบจันทร์นะเพื่อเป็นบุญของแต่ละท่านติดต่อสืบต่อไปนะ โอกาสนี้อาตมาก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะให้ทุกๆคนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดมาบจันทร์แล้วก็ทางบ้านในประเทศต่างๆนะให้พบแต่ความสุขความเจริญมีความเจริญก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติที่ที่ตนได้ประพฤติดีแล้วและขอให้พวกเราเนี่ย ยังคงรักษาการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะหมดคอร์สปฏิบัตินี้ไปแล้วหรือว่าจะอยู่ที่บ้านที่ไหนแล้วก็ปฏิบัติได้นะก็ขออำนวยให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ขอโอกาสครับ หันดมายังดัมมัคคทายาสาธุการังดาดามาเส สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ